สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้มารีวิวอีกแล้ว วันนี้จะเป็นของอะไรกันนะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละ ตอนแรกก็จำไม่ได้ว่าคืออะไรสักพักอ๋อ มันคือเจ้าสิ่งนี้ มันเป็น <laughs> เกริ่นก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่เรากด pre-order มาตั้งแต่ต้นปีนี้แล้วเนาะ ต้นปีหกเจ็ด ซึ่งวันนี้มันก็มาถึงบ้านเราแล้ว และก็อยู่ตรงหน้าเรา เพราะฉะนั้นทุกคนมาเปิดดูกันเลย เอาละนะ บอกเลยว่าตื่นเต้นกับชิ้นนี้มาก ทุกคนเริ่มจะเห็นหน้าตามันแล้วใช่ไหมตึดึงแน่ <laughs> ต้องเปิด bubble ก่อนเนาะ โอเค แค่กล่องก็อลังการแล้วทุกคนแบบว่า เดี๋ยวดูดูเห็นอะไรลางๆยัง ดูนั่นสิ นี่ เดี๋ยวเราต้องแกะ bubble จะได้เห็นชัดๆ ชื่อ และนี่ก็คือ เฮ้ยกับหัว โมโนโนเกะ แล้วโมโนโนเกะอีกเช่นเคยทุกคนไหม สวยไหม มันคืออะไรกันนะในกล่องใบนี้ และก็ ตาดา โอ้ตรงนี้มีหน้าคุณหมอด้วย คุณหมอยา โอ้ my god <laughs> ตื่นเต้น โอ้ อันนี้ก็คือนี่เนาะ เมล่า รู้จักเมล่ากันไหมทุกคน เมล่าเนี่ยเขาเป็นเอ่อเขาก็เป็นยี่ห้อแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งของญี่ปุ่นเนาะ ซึ่งเขาก็จะทำเกี่ยวกับรองเท้าแล้วก็พวกเครื่องประดับอะไรพวกนี้ น่าจะมีอย่างอื่นด้วยไม่แน่ใจ แต่ก็ประมาณนี้ โอ้ โอ้ my god โปสการ์ดคุณหมอยานะ นี่ collab กับเมล่า ซึ่งครั้งนี้ก็ทำเป็น อ่า รองเท้าเนาะ รองเท้า เราก็ทำการ pre-order มา เป็น Special Edition ซึ่งเมล่าเขาก็ collab อะไรกับพวกอนิเมะแบบเนี้ยมาค่อนข้างหลายเจ้าแล้วนะ ครั้งนี้ก็เป็นโมโนโนเกะ ซึ่งจริงๆแล้วของโมโนโนเกะเนี่ยมี collab ทำเป็นเอ่อต่างหูด้วยนะ แต่ว่าราคาแพงมาก น่าจะเป็นเพชรแท้ <laughs> ราคาแพงจริงๆแบบไม่ไหวไม่ไหว แค่รองเท้านี่ก็คิดหนัก คิดอยู่นานมากเหมือนกันจ้ะ แต่ยอมสั่งมา โอเคทุกคน มาดูกัน คือสวยมาก โอ้ my god ไม่นึกว่าจะได้จับสิ่งสิ่งนี้เนาะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์คุณหมอยายตรงนี้ แต่แบบง่ายๆคือกลิ่น <laughs> กลิ่นรองเท้าใหม่โชยมาเลยเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโบ ส้นตรงนี้จะเป็นแบบแข็งๆเนาะ เออเราก็ <laughs> ไม่ค่อยได้รีวิวของเครื่องใช้สักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่จะ อ่า ส่วนใหญ่จะซื้อกู๊ดอนิเมะเนาะ <laughs> นานๆทีจะซื้ออะไรแบบนี้ นี่นี่แล้วก็ลายที่พื้นรองเท้า ลายที่พื้นรองเท้าสวยมาก แต่ใส่ไปปุ๊บมันก็จะดำเพราะว่าเท้าฉันดำ นี่ โอ้ my god <laughs> สวยจริงๆ ซึ่งของเอ่อโมโนโนเกะเนี่ยเขาจะมีอยู่สองสีเนาะ มีสีนี้เป็นสีฟ้าฟ้าเขียวๆหน่อย แล้วก็อีกอีกสีนึงเป็นสีเหลือง สีนึงเป็นสีเหลือง ซึ่งจะเข้ากับคุณหมอยาเป็นเวอร์ชั่นร่างแปลงร่างได้นะ เขาจะเป็น <laughs> กายสีเหลืองขึ้นมาก็จะมีสีเหลืองด้วย แต่ว่าเราเอาสีนี้ เพราะว่าเราชอบสีนี้เนาะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ต้องใส่โชว์ซะหน่อยแล้วอ่ะ งั้น เรามาลองใส่เจ้าสิ่งนี้กัน จัดไป สวยมาก สวยไหม ข้างนี้ก็จะมีตุ้งติ้งเนาะ มีตุ้งติ้งห้อยไว้ ด้านหลังก็จะแบบเป็นโบ เป็นโบแบบนี้ ชอบมาก ไม่แต่เป็นเบอร์สามสิบเจ็ดที่ค่อนข้างที่จะหลวมนะ เราใส่เบอร์สามสิบเจ็ดนะ แต่ว่า <laughs> นี่หลวมอยู่แต่ถือว่ามันจะได้ใส่สบายๆเนาะ อุ้ยสวย น่ารัก เอาจริงๆจะกล้าใส่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนาะ
ถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย